นี่ครับในส่วน <laughs> เชี่ยห้องน้ำ ทุกคนดูห้องน้ำดิ คือคุณต้องนั่งขี้แบบนี้เหรอเนี่ย เฮ้ยทุกคนแต่ว่าเรามาถึงทะเลนะครับเราก็ต้อง ลงน้ำเดี๋ยววะเราต้องไป มาดูกัน <laughs> โอ้ยเหี้ยน้ำโคตรแรงทุกคนดูน้ำโคตรแรงครับเดินเท่อุ๊บเปียกเปียก เชคเฮอ โคตรเอา พี่ดึงเองไอ้น้องพี่คือเอสหมัดเพลิง สวัสดีนะฮะทุกคนตอนนี้เราก็มากันที่ คาเฟ่ลึกลับแห่งหนึ่งซึ่งผมบอกเลยว่าทุกคนอาจจะไม่เชื่อว่าที่นี่คือทางเข้าคาเฟ่ที่เรา search หากันมา โอ้โหรถ10 ล้อนะครับ ตกข้างทาง แน่รู้อยู่แล้วว่าตื่นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะนี่โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ พี่ก็จะพาไปเที่ยวนะครับแล้วอันนี้ก็คือห้องของพี่เองนะครับเดี๋ยวพี่ขอไปใส่เสื้อก่อนละกันนะครับจะได้ไม่ต้องเอาไอเนี้ยปิดไว้นะเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะไปใส่เสื้อแป๊บนึงโอเคครับทุกคนเมื่อกี้พี่ก็เพิ่งจะตื่นนะครับแล้วก็นี่บรรยากาศของห้องพี่เองนะครับทุกคนที่ตอนนี้พี่ก็อยู่ที่บ้านนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศหน้าบ้านพี่นะทุกคนคือวันนี้เราจะพาไปเที่ยวนะครับพี่จะไปที่ทะเลนะครับทุกคนที่จันทบุรีนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ทะเลแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพาดูบรรยากาศหน้าบ้านก่อนละกันนะฮะ เอ้ยเอาทำไมเปิดประตูไม่ออกวะนี่มันห้องตัวเองจริงไหมเนี่ยนี่ฮะบรรยากาศหน้าบ้านของพี่เองนะครับทุกคนบรรยากาศโคตรเอานี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ นะครับแล้วก็ ดูบรรยากาศข้างหลังเห็นป่าวะ น่าจะเห็นนะนี่มีภูเขาหน้าบ้านชิวๆเนี่ยครับผม นะแล้วก็ นั่นแหละครับตอนนี้คือยังไม่อาบน้ำเลยแต่ว่า แค่เปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อมาใส่เสื้อเพื่อมาอัดคลิปแต่ว่าพี่ขอไปอาบน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวเราเดินทางต่อแต่ว่าล้อเล่นนะเมื่อกี้ไม่ใช่หน้าบ้านนะเลยอันนี้ก็คือเป็นที่พักอีกที่หนึ่งนะครับที่โคราชนะ เดี๋ยวเราวาร์ปไปนู่นเลยแล้วกันอยู่นี่ไม่มีอะไรหรอกทุกคนไปแล้วบ๊ายบายเปิดคลิปไปเฉยโอเคนะครับทุกคนก่อนที่เราจะไปทะเลนะแต่ว่าพี่ก็จะมาแวะที่ไหนก็ไม่รู้แต่เป็นร้านกาแฟนะครับชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าบรรยากาศโคตรดี ก็เลยถ่ายมาฝากนิดนึงนะครับทุกคนนี่เป็นไงบรรยากาศโคตรดีแต่ว่าคอนเทนต์ก็คือไม่มีนะแต่จริงๆเนี่ยที่นี่เขาจะมีพวกโหนสลิงพวกแบบกิจกรรม adventure ด้วยนะครับแต่ว่าพี่ไม่ได้เตรียมตัวมาไงคือถ้าเตรียมตัวมาอาจจะได้ไปโหนสลิงนะครับเสียดายนิดนึงแต่ว่าถ่ายบรรยากาศมาฝากนะครับผมก็ไม่รู้ว่าคนดูจะชอบแบบนี้ไหมนะถ้าชอบแบบ เที่ยวแบบนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาอยากรู้ว่า Bew Pakorn เนี่ยนอกจากทำคลิปเล่นเกมแล้วจะมีอะไรบ้างนะครับถ้าอยากดูก็คอมเมนต์เข้ามากดไลค์ก่อนนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ว่าอยากดูอะไรเงี้ยนะครับผมพี่ก็จะจัดให้บ่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปแบบนี้โอเค เราน่าจะไปที่ต่อไปเลยมั้งตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับทุกคนโอเคไปกันโอเคแล้วตอนนี้พี่ก็มาถึงที่อิตาลีแล้วนะครับทุกคนขี่รถมาประมาณ 1,320 กิโลเมตรนะครับแล้วก็มาอยู่ที่อิตาลีนะตอนนี้ทุกคนนี่ดูบรรยากาศริมน้ำไหมเมืองริมน้ำอะไรอย่างนี้แล้วก็มี อะไรวะน่ะข้างหลังนะครับผมนี่เป็นไงเป็นวันที่พักผ่อนชิลๆนะครับผมที่อยากจะมีคลิปลงให้กับน้องๆนะครับนั่นแหละ เป็นไง คือจริงๆแม่งคอนเทนต์กูไม่มีอะไรเลยเว้ยก็แค่อยากให้น้องๆได้เห็นอีกมุมหนึ่งนะครับในการใช้ชีวิตนะครับนอกจากการเล่นเกมแต่จริงๆคนที่ติดตามก็อยากจะดูเกมหรือเปล่านะก็ไม่มั่นใจเหมือนกันไม่มั่นใจว่าอยากจะดูแบบนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็โอ้โหเนี่ยดูข้างหลัง บรรยากาศโคตรเอานะครับผม เอาอะไรวะ แล้วก็ดูนู่นมันมีอะไรให้พวกมึงดูวะเนี่ยน้องๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับดูกันไปแต่ตอนนี้คือร้อนมากเว้ยจริงๆเนี่ยทริปเราวันนี้จะไปที่ทะเลนะครับผมแต่ว่าก่อนจะถึงนั่นแหละก็เอาบรรยากาศมาฝากกันนิดนึงนะฮะรอบนี้น่าจะจริงๆและน่าจะว้าไปที่ทะเลกันเลยนะครับทุกคนไปละเจอกันบ๊ายบายเย้ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางต่อนะครับแล้วพี่ก็จะพามากดเลยนะครับตอนนี้ เปิดเพลงตัวกกูลไม่ตัวเกียวอะไรวะแทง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 เอาไม่ใช่อันนั้นมันMission Impossible แต่ว่าดูทางข้างหน้าครับ เป็นไง โคตรสวยงามเลยครับโอ้โหเปิดขึ้นมาเจอกับ อะไรเจอกับภูเขานะครับผมโอ้โหบรรยากาศเป็นไงนี่ก็คือสีสันในการเดินทางนะครับก่อนที่เราจะไปถึงทะเลของเรานะครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่พักที่ริมทะเลกันแล้วนะครับพี่บอกเลยว่าไอ้เหี้ยโคตรสุดว่ะ มาดูครับก็คือเริ่มแรกนะครับโอ้โหแต่ว่าก่อนอื่นเลยพี่จะพามาดูตรงนี้ก่อนเลยครับอันนี้คือ signature สุดๆนะครับนั่นก็คือเชดเค คือแบบริมทะเลเลยนะครับทุกคน ไปเปิดยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะดูฮะดูบรรยากาศสุดจัดสุดจริงนะครับ โคตรเอา ห้องพักริมทะเลนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีตรงนั้นด้วยไง โคตรสุดนะฮะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวให้ดูนี่ครับจะเป็นโซน ที่นอนนะครับผมแล้วก็ ที่นั่งพักนะครับอันนี้ที่นั่งเล่นแล้วก็โหทางในตกแต่งไปด้วย อะไรก่อนต้นไม้ปลอมนะครับไม่ใช่ต้นไม้จริงแล้วก็ที่เก็บของนะครับมีอ่างด้วยเชดที่โคตรแล้วก็ฝั่งนี้นะครับผมมี โต๊ะนั่งทำงานนะครับผมหรือเปล่าแล้วก็ ที่ส่องกระจกนะครับแต่งหน้าแต่พี่ไม่แต่งนะฮะแล้วก็มีแอร์อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ พื้นเหมือนเดิม เฮ้ยทำไมพื้นเปียกวะ นี่ครับในส่วน เชี่ยห้องน้ำทุกคนดูห้องน้ำดิ คือคุณต้องนั่งขี้แบบนี้เหรอเนี่ยเฮ้ย ถามจริง โอเคครับแล้วก็ข้างใน ก็ได้เป็นห้องอาบน้ำนะครับก็จะประมาณนี้ห้องอาบน้ำ โอเคในส่วนของที่พักของเราแล้วก็เฮ้ยแล้วก็พี่มีเด็กเอ็นคนหนึ่งนะครับผมที่พี่จ้างมา นี่คือเด็กเอ็นนะที่พี่จ้างมาทุกคน เดี๋ยวจู้ๆไว้ก่อนนะ ก็มาดู บรรยากาศต่อโอ้โหคลื่นทะเลซัดสาด เชื่อคลื่นโคตรแรงอะทุกคนคลื่นแรงมากดูครับดูฝั่งนู้น เราจะไปดูอะไรกันวะทุกคน น่าจะมีโชว์นะเห็นเขาบอกว่าตอนเย็นเนี่ยจะมีโชว์กระบองไฟนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะรอดูตอนเย็นอีกทีละกันนะครับแล้วก็บรรยากาศในการนั่งกินข้าวของพีซนะครับผมโอ้โห ยูทูบเบอร์แสน sub ทำตัวอย่างกับ10 ล้าน sub โคตรเอาโอเคเดี๋ยวเราน่าจะ skip ไปตอนเย็นนะเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับทุกคนก็เพิ่งเดินทางมาถึงนะก็คงต้องพักผ่อนกันก่อนนะครับทุกคนโอเค ไปกันตอนเย็น เฮ้ยทุกคนแต่ว่าเรามาถึงทะเลนะครับเราก็ต้อง ลงน้ำเดี๋ยววะเราต้องไป มาดูกัน โอ้ เหี้ยน้ำโคตรแรงทุกคนดูน้ำโคตรแรงครับเจอเท่โอ้เปียกเปียกแล้วเรียบร้อย โอ้ เหี้ยเปียก เปียกแล้ว เจ้าเปียกแล้วก็กลับครับพอแค่นี้แหละเปียกจบ โอเคฮะแล้วเราก็กำลังจะไปกินข้าวกันนะครับทุกคน แต่ว่าคนเยอะมากพี่เลย ไม่กล้าถ่าย ก็ ไปก่อนแล้วกันนะครับบรรยากาศเฮ้ยทำไมกล้องมันมัวจังวะแต่เช็ดกล้องแป๊บ โอเค ไปกัน นี่ครับอาหารเย็นของเราเย็ดเข้โคตรเอาก็จะประมาณนี้ครับทุกคนเสียดายมากวันนี้ฝนตกน่าจะไม่มีโชว์ จบกันมีแค่นี้แหละทุกคนวันนี้ เฮ้ยทุกคนแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์ก็คือฝนตกพี่เขาก็เล่น เอาว่ะเริ่มแล้วว่ะนี่ กำลังจะมาครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงไหมนะ เอาละเริ่มแล้ว เช็ดเคลายพี่เขาโคตรเท่เลยวะ เชคเฮ โคตรเอา พี่หนึ่งเองไอ้น้องพี่คือเอสหมัดเพลิง เจอเค วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จกันแล้วนะครับเราก็เข้ามาพักผ่อนนะครับในคืนนี้เพราะว่าเราใช้ ร่างกายในการเล่นน้ำทะเลแล้วก็ไปดูทำกิจกรรมกูได้ใช้ร่างกายเลยวะ <laughs> นะครับก็ ถึงเวลาพักผ่อนแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่โรงแรมเขาก็มาเสิร์ฟ อาหารไม่ใช่อาหารเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเสิร์ฟนมร้อนรอบดึกด้วยนะครับนี่ไง แบบสายรักสุขภาพนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวเราก็จะออกไปนะครับนั่งดื่ม นมร้อนรอบดึกที่ริมทะเลนะครับผมโอ้โหโคตรได้ feel บรรยากาศดีจัดๆนะครับสำหรับวันนี้เอาไงทุกคน วันนี้พี่จะปิดคลิปเลยดีไหมเนี่ยแต่ว่าพรุ่งนี้ก็คือเราจะไปดูวันพีชฟิล์มเรดกันนะครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่าเราจะได้ถ่ายคลิปไหมดูก่อนถ้าคลิปนี้มันยังไม่ยาวมากนะครับเราก็จะเอาต่อนะน่าจะต่อนะ <laughs> น่าจะต่อไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคสำหรับคืนนี้ขอพักผ่อนกันชิลๆกันแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย เอ้ยโยสวัสดีนะฮะทุกคนตอนนี้เราก็มากันที่ คาเฟ่ลึกลับแห่งหนึ่งซึ่งผมบอกเลยว่าทุกคนอาจจะไม่เชื่อว่าที่นี่คือทางเข้าคาเฟ่ที่เรา search หากันมา <gasps> ดูบรรยากาศสินี่มันทางไปคาเฟ่จริงหรือนี่ นะฮะแต่ว่าก็นี่มีข้างหน้า เดี๋ยวไปดูว่า ตอนที่ถึงนะมันจะคุ้มหรือเปล่านะที่เรามากัน ในป่าแบบนี้นะครับทุกคน แต่ว่าเห็นเขาถ่ายรีวิวคือสวยมากเดี๋ยวไปดูด้วยตาตัวเองแล้วกันนะครับว่ามันสวยจริงหรือเปล่านะทุกคน ไปเลยแล้วกันไปละ เชดเค วิวก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยทุกคน ก็ได้อยู่ เฮ้ยเห็นแล้วก็อยากออกทะเลเลยนะทุกคนอยากจะกลายเป็นราชาโจรสลัด <sighs> โอเคคุ้มเหนื่อย คุ้มเหนื่อยแล้ววันนี้บรรยากาศเฮ้ยคาเฟ่ลึกลับจริงว่ะทุกคน ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็ผ่านมาเจออุบัติเหตุนะครับระหว่างทางขากลับ โอ้โหรถ10 ล้อนะครับ ตกข้างทาง โอ้โหทำให้รถติดแบบโคตรนานนะ พี่ก็ว่าอยู่รถติดอะไรนะน่าจะติดคันนี้แหละนะครับทุกคนถนนเล็กๆนะครับท่ามกลางหุบเขา ตอนนี้คือตื่นเต้นจัดๆไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแต่เราขอผ่านไปโดยสงบก่อนละกันนะฮะตอนนี้ก็ถ่ายให้ดู ที่จริงก็งงๆอยู่ว่าเอ๊ะทำไมรถมันติดนะครับแต่ที่เห็นเมื่อกี้ก็คือมีรถ10 ล้อ อันนี้อยู่นะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่พักอีกหนึ่งที่ของเราแล้วนะครับโอ้โหโคตรสวย ดูฮะก็ริมทะเลเหมือนเดิมนะครับผมนี่ บรรยากาศริมทะเลจริงๆมันใกล้มากเลยนะเดินไปแค่นี้ถึงริมทะเลแล้วนะครับ โคตรเอาฮะแล้วก็นี่บรรยากาศภายในของเราก็จะประมาณนี้ห้องไม่ใหญ่เท่าเมื่อวานแต่ว่าถือว่าโอเคเลยนะครับในความเป็นบรรยากาศริมทะเลนะนี่เห็นปะเปิดกระจกออกไปก็จะเห็นทะเลเลยนะครับทุกคนนะ โคตรเอาแล้วก็ขอพักผ่อนกันแล้วกันเดินทางมารู้สึกว่าเจ็บท้องนะครับทุกคนขอเวลาไปเข้าห้องน้ำก่อนบ๊ายบายไปละ